สองสี่ก็สวยแล้วก็
ใช่ กุ้งกำลังสวยเลย
ค่ะสนใจเบอร์ไหนเอ่ยลดได้เบอร์ละสิบบาทเลยจ้ะ
แต่ขอเดินดูก่อนนะครับ
วันนี้ก็สวยวันนี้ก็สวยค่ะนี่ก็สวย
อ่า สวยมาก ก็จะมีแต่
อันนี้จะเป็นหัวชำรุด
ร้อยแปดสิบ อ๋อ นั้นเป็นกุ้งสดใช่ไหม แล้วก็มี ใส่แช่น้ำ ปล่อยไว้ในน้ำแล้วก็มีออกซิเจนให้นะครับ เยอะมาก เออเผาฟรีหนึ่งฟรี
โอ้ยราคา
ก็หมดเลย โลละสองร้อยเก้าสิบบาท
ต้องเอาไฟไหม
อืม ตอนนี้ย่างกินได้ นึ่งก็อร่อยนะ ไซส์ประมาณนี้
มะนาว
Oh, it's not love if it ain't this way. And I don't ever wanna change it. Just because I'm falling doesn't mean I wanna be saved. And it's this way.
ดูแล้วกัน ครับสวัสดีผู้ติดตามรับชมครับ หวีเงี้ยเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด สี่มุมเมือง ครับ ตอนนี้เราอยู่ อ่า โซนอาหารทะเลนะครับ ตลาดปลาอาหารทะเลนะ จะดูก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนชมบรรยากาศของอาหารทะเลของตลาดสี่มุมเมือง
สองกระปุกสองสองกระปุกสี่สิบห้า
ครับ ปุกละยี่สิบยี่สิบสามบาทได้
วันไหนดีจ้าเลือกได้เลยจ้ะ
สองกระปุกสี่สิบห้าบาท โอ้ปลาหมึก
สี่กระปุกร้อย
ทอดมันก็น่ากินเนาะ
ไฟเนี่ยก็ดีนะ
ตัวใหญ่ๆเลยจ้า
อืม กำลังสวยเลยกำลังสวยเลย
สองสี่ก็สวยแล้วก็
ใช่ กุ้งกำลังสวยเลย
ค่ะสนใจเบอร์ไหนเอ่ยลดได้เบอร์ละสิบบาทเลยจ้ะ
แต่ขอเดินดูก่อนนะครับ
วันนี้ก็สวยวันนี้ก็สวยค่ะนี่ก็สวย
อ่า สวยมาก ก็จะมีแต่
อันนี้จะเป็นหัวชำรุด
ร้อยแปดสิบขึ้นไปเนาะ นี่ก็เป็นอาหารเป็นปลาทะเลนะครับ โอ้ยาวมาก เก๋านะมั้ง อืมกระพงตัวใหญ่มากเลย โอ้เดี๋ยวเขาทำหลังร้านเลยนะ โอ้กุ้งก็มีหลายไซส์มากเลยแม่นะ รถด้วย โอ้กุ้ง เอาเอารถมาจอดนี่ได้เหรอ อืม นี่ตัวใหญ่มากเลยนะ กุ้งแม่น้ำ
อืม น้องเห็นราคาบอก
อืมไม่มีราคาบอก
มันก็ใส่ถุงหอยนางรมใส่
อันนี้เป็นหอยอะไร
หอยนางรม
ปลาทูแช่แข็ง
หอยนางรมก็ใส่ถุง
เออหอยนางรม เนี่ย ปลาเห็ดโคนน่าจะเป็นปลาเห็ดโคน ปลาเห็ดโคนนะ ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ น่าจะใช่
ทอดไข่
โอ้ไข่ทะลักเลยเนี่ย ปูม้า โอ้ปู อ๋อนั่นเป็นกุ้งสดใช่ไหม แล้วก็มี ใส่แช่น้ำปล่อยไว้ในน้ำแล้วก็มีออกซิเจนให้นะครับ โอ้เยอะมาก เออเผาฟรีหนึ่งฟรี
เขาคิดราคาแล้วเขาสั่ง
อ่า ผมก็มี
ก็ ไม่ต้อง กินเลยของเรา
อร่อยไหมนะกินเลย
อะไรนะ
พวกปู นี่เป็นปูนะครับ
ไม่เห็นเลย
อันนี้ไม่มียังไม่ได้ปล่อยมา ถ้ายังเช้าอยู่ก็เลยไม่ได้ปล่อยมา
เช้าเหรอเก้า
นี่มันเนื้อปูอะ ปูก้อนพันห้า
กล้ามกรามไงเขาแกะแล้วไง
อ่าก็มีบอกเลยนะ มีอกม้าสวย
เขาแกะแล้วแบบว่าไป
แล้วก้อนม้าใหญ่ ปลาหมึกนะ โลละสองร้อยเก้าสิบบาท
ต้องเอาไฟไหม
อืม แต่นี่ย่างกินมา นึ่งก็อร่อยนะ ไปประมาณนี้ โอ้ ปูม้า กุ้งเยอะเนาะที่นี่เนาะ กุ้งเยอะ เยอะมากอืม
แซลมอน
โลสองร้อยหกสิบบาทในแซลมอนอ่ะ
แล้วนี่เดียวกันห้าร้อย
ห้าร้อยจับได้ขออนุญาตจับไหม อืม อ่ามีแซลมอนสดๆเลยนะครับ กระพงไง
อืม
โอ้ตัวไซส์ใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่ขนาดนั้น
<laughs> ไซส์ใหญ่มาก อ่าที่นี่ขายเป็นโล
ขายโลละร้อยยี่สิบเขาไม่ได้ขายเป็นตัวเหมือนตลาดสมัยขาย
โอ้ยสิ ใช่ โอ้แซลมอน
เป็นไฟ
นี่ สองร้อยร้อยกว่าบาทก็มีนะมีน้ำจิ้มด้วยนะมีอะไรด้วย ไปดู นี่หน่อย อ๋อมีปูอัดสาหร่ายนะครับ กิมจิสไตล์ญี่ปุ่น โหด้งโฮเด้ง แซลมอนเลย ต้มยำ
แกงเหลืองแกงส้มต้มยำก็ได้นะคะ
ใช่ต้มยำน่าจะอร่อย <laughs> อ่ะ เมื่อกี้ก็เป็นโซนตลาด อาหารทะเล
ปลาทูอ่ะ
อาหารทะเลนะ อันนี้จะเป็น ตลาดปลา โอ้ปลาทับทิมอ่ะของของโปรดใครเนี่ย อ๋อทับทิม โลละเก้าสิบห้าบาทนะแม่
ใช่
โลเก้าสิบห้าบาท
ใช่
สดๆเลยนะครับปลา โอ้โหปลา ใหญ่มาก มีอยู่ไม่กี่ล็อกเองเนาะ
แม่ ไปเลยลูกค้า
มันน่าจะเป็นอาหาร คงเป็นปลาแหละ ปลาอะไรก็ห่อใส่ถุง ไปดูหน่อย
ปลาลิน
ใช่หรือเปล่า
ปลา
อ๋อปลานิลนะ
ปลานิลเนาะ ปลา ปลา
ไม่ใช่ปลาสลิดปลาสลิด
ปลาทอด
โอ้กบ มีปลาคังมีนกมีปลาไหลนะ อ๋อเป็น ปลาที่เขาทำแล้วนะ ไปหมักทำแดดเดียวได้เลยเนี่ยสบายเลยเนี่ย หมูป่า โอ้ปลาช่อน
ปลาช่อนต้องไปทำ
ปลาช่อนปลาไหลนะ
ไปค่ะ
อืมใหญ่มาก ฝั่งนู้นไม่มีแล้วนะ ไม่มีอะไรนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะ ตลาดไม่ได้ ประเด็นโลสิบบาทนะ ไซส์ใหญ่มากเลยนะ
ตัวใหญ่ด้วยจริง
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ตัวเล็กไซส์เล็กแม่ ใส่ไปทอด ทอดทอด ทำเป็นแบบแดดเดียวทอด
รถรถแล้วรถ
เดินไปฝั่งนู้นกัน
กบ
อาหารป่าไง ฝั่งนี้อ๋อเป็นร้านเล็กๆแต่เป็น
มีเออ
เป็นอาหารป่า
กบบด
กดบดก็มีนะ <laughs> มีนกมีอะไรด้วยฝั่งนี้ ซี่โครง อ่ะ น่าจะมีประมาณนี้แหละ อ่ะครับเพื่อนๆก็ ตลาดสี่มุมเมืองนะอันนี้เป็นโซนของอาหารทะเลแล้วก็ ปลาน้ำจืดนะครับก็บรรยากาศก็ มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน นะครับก็ ใครสนใจผ่านไปผ่านมานะมาหาซื้ออาหารทะเลหรืออาหารอ่าหรือว่าปลาน้ำจืดนะ ก็มาที่นี่ได้นะครับที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์นะเป็นกำลังใจให้กับอุ๋ยเน็ตเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ